จากอาชีพเสริม
จ้ะ
ตอนนี้รายได้แซงอาชีพหลักเข้าไปแล้ว
จ้ะ
แล้วก็ทำควบคู่กันไปเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าอาชีพเดียวทุกวันนี้นะคะไม่พอแน่นอนสวัสดีค่ะใบหม่อนฟาร์มนะคะวันนี้นะคะก็มีเกษตรกรคนเก่งนะคะของเรามาส่งกันอีกแล้วเห็นไหมคะว่าหน้าตาไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณป้าดีกว่านะคะว่าเลี้ยงยังไงนะคะได้เยอะได้ดีนะคะแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมเกือบจะเป็นอาชีพหลักไปแล้วนะคะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ
จ้า
คุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้าสำรวยจ้ะ
ป้าสำรวยรวยสมชื่อเลยนะคะวันนี้ป้าเลี้ยงกี่บ่อคะ
29 บ่อ
โอ้โห
รุ่นหนึ่ง8 บ่อรุ่นหนึ่ง
เนี่ยเป็นลูกฟาร์มใบหม่อนเนี่ยมากี่ปีแล้วคะปี
จ้ะ
อ๋อประมาณ2 ปีเป็นยังไงบ้างเลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายจ้ะ
เลี้ยงง่ายเนาะให้กินหัวอาหารด้วย
จ้ะ หัวหาร
แล้วก็เป็นอะไรอีกคะพืชผัก
ใบมันใบพืชผักใบฟักทอง
ลึง
ตำลึงพวกต้นผงชูรส
กล้วยมะละกอ
กล้วยมะละกอ
อ๋อแล้วปกติเนี่ยคุณป้าทำอาชีพอะไรคะ
ป้าเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะเป็นอาชีพหลัก
จ้ะ จ้ะ
แล้ว
จ้ะ
ก็มาเลี้ยงจิ้งโกร่ง
จ้ะ
แล้วรายได้เป็นไงสูสีกันเลยไหมหรือว่ายังไง
รายได้จิ้งหรีดดีกว่าจ้ะ
อ๋อนี่ดีกว่าจากอาชีพเสริม
จ้ะ
ตอนนี้รายได้แซงอาชีพหลักเข้าไปแล้ว
จ้ะ
แล้วก็ทำควบคู่กันไปเนาะเพราะว่าอาชีพเดียวทุกวันนี้นะคะไม่พอแน่นอนนะคุณป้าก็มีความขยันด้วยแล้วก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่อะคะ
จ้ะ 64จ้ะ
โอ้โห64แล้ว64แล้วนะคะเห็นไหมว่ายังมีลูกฟาร์มเราเนี่ยจะมีแต่รุ่นแบบอย่างนี้ทั้งนั้นเลยแล้วก็เก่งคุณภาพเยี่ยมยอดกันทั้งนั้นเลยนะคะแล้วขอถามหน่อยที่จับมาส่งใบหม่อนฟาร์มเนี่ยได้เงินเท่าไหร่คะ
111,000 111,000
โอ้โหด้วยเห็นไหมคะ วันนี้มีกองเชียร์นะคะ สุดยอดเลยคุณป้าเนี่ยเลี้ยงได้เก่งมากๆนะคะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมภายในครอบครัวแล้วก็ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีรายได้
จ้ะ
ถูกไหมคะเวลาการจับเนี่ยเป็นไงยากไหมมีใครมาช่วยไหมคะ
ไม่ยากจ้ะ เพราะเราจะช่วยกันในลูกทีม ช่วยกัน
เราจะช่วยกันในทีมเนาะ
จ้ะจ้ะช่วยกัน
ก็เหมือนเอาแรงกัน
เอาแรงกัน
ถูกไหมคะ แล้วเหลือใช้ตามธรรมชาติที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยนะคะที่ทิ้งที่ขว้างอย่างเช่นใบมันมะละกอที่คัดออกที่เราขายไม่ได้บางทีก็ขายไม่ได้แล้วป้าเนาะ
จ้ะจ้ะ
ฟักทองตกเกรดอะไรพวกนี้นะคะที่บางทีพอถึงหน้าแล้วเกษตรกรขายไม่ได้พวกเราที่เลี้ยงจิ้งหรีดเป็นกลุ่มนะก็ไปซื้อช่วยกันซื้อกัน
จ้ะมาช่วยกันซื้อมา
ก็ทำให้เขามีรายได้เพิ่ม
จ้ะ
ขึ้นมาตรงที่หนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าสำรวยมากนะคะที่มาพูดคุยกับยังไงนะคะก็ฝากติดตามใบหม่อนฟาร์มด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะขอตัวกระเป๋าเบาขอตัวจ่ายเงินคุณป้าสำรวยก่อน100,000
จ้า
กว่าบาทมีตังค์หนูจะมีตังค์จ่ายคุณป้าไหมเนี่ย
จ้า มี
มีโอเคได้เลยยังไงขอตัวไปจ่ายตังค์คุณป้าก่อนนะคะวันนี้นะคะหนูกับคุณป้าขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ